สวัสดีค่ะนักเรียน อีกหนึ่งรอบค่ะ นะ มาพวกเรามาครูจะพามาออกกำลังกาย เอามือจับ จับ จับ มาจากหัวใจ อ่ะใส่เอวห้าทีหนึ่งสองสามสี่ห้า มาจากหัวใจ ปรบมือห้าที มาจากหัวใจ หัวเราะห้าที เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย A E ยอ A E ยอ A E ยอ รวมเรียกสาระ A E ยอ A E ยอ รวมเรียกสาระ อ่ะวอแหวนเดินมาต๊อกต๊อกต๊อกมาอยู่ด้วยเป็น เออทอทหารมาด้วยต๊อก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 มาอยู่ด้วยเป็น เออขอไข่เดินตามมาต๊อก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 อยากมาอยู่ด้วยเป็น
ฮอเอียเทีย
ส่งต่อเลยค่ะ แล้วหยิบมาเลยแล้วก็หยิบไม้ต่อเลยค่ะ
บอเอียเบีย
อ่านลูกตัวอะไรนะตัวอะไรนะ บอใบไม้หรือปอปลา บอใบไม้หรือบอใบไม้หรือปอปลาคะ อ่ะบอยไม้อีกรอบหนึ่งลูก อ่ะฟังเขาเป็นผู้นำ
บอเอียเบีย
ต่อค่ะมา
หอเอียเถีย
อ่ะกลุ่มนี้ออกค่ะเบาๆยกเก้าอี้เบาๆ เดินหน้ามองไป เอาว่าไป
บอเอียเทีย
ค่ะ อ่าเราครบลูก ต่อค่ะ
เอียเถีย
สระเอียประกอบด้วยสระเอสระอีและตัว เออียอ เออียอ รวมเรียกสาระ ค่ะไปผสมกับสระเอียเน อเอียเคียค่ะ ตอนนี้นักเรียนเลือกหนึ่งช่องเขียนอะไรก่อน สระเอข้างหน้าก่อน แล้วตามด้วย หรือ ตามด้วยอะไรก่อน ตามด้วยคอควาย อะไรอยู่บนหัวคอควายคะ สระอี อะไรอยู่หลังสุดคะ ยอยักษ์ค่ะ ได้คำว่าอะไรคะ ได้คำว่า ให้ดูแล้วเขียนสระอะไรก่อนสระเอ แล้วอะไรตามดอเด็กดอเด็กเสร็จแล้วอะไรต่อ สระอีสระอีสระอีเสร็จแล้วอะไรต่อ ทำไมดอเด็กไม่เต็มบรรทัดลบเขียนใหม่ค่ะ เห็นช่องไหมครูมีช่องให้น่ะก็เขียนให้เต็มสิคะเหมือนเขียนในสมุดเลยทุกช่องแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามา
เล่นกัน
เล่นกัน คำแรก คำแรกนะคะได้คำไหนให้นักเรียนกากบาทคำนั้นนะคะค่ะ คำแรก ตัวอะไร อะไรคะ ได้คำว่า ดอเอียเดียดอเอียเดียค่ะกากบาทดอเอียเดียของตัวเองเลยค่ะดอเอียเดีย ที่สามนะคะจะดูว่ามีใครโกไหม จะโกแล้วจะโกแล้ว อ่ะทบทวนรูปแบบการโก นะคะเดี๋ยวคุณจะเดินดู ว่ามีใครโกบ้างโกได้ในแถวตรง3ช่องนี้ ช่องกลางและช่องริมใช่ไหมคะอ่ะการที่สองคือโกแนวนอนช่องบนช่องกลางและช่องด้านล่าง หรือใครจะโกแนวตะแคงซ้ายตะแคงขวาก็ได้ค่ะโอเคคำต่อไปคำที่สามนะคะ คำที่สาม อ่ะตัวอะไรคะ ยอยักษ์ค่ะสะกดค่ะ สะกดค่ะยอเอียเยียค่ะเดินดูนะ นะคะ อ่ะโกแล้วจะไปยืน ไม่ต้องบอกค่ะคือเดินดูเอง อ่ะโอสอง อ่ะโอสาม หยอดกระปุกออมสินไหมคะ กระปุกของน้อง อ่ะทีละคนกระปุกของนักเรียนเป็นรูปอะไร ช้าง ผีเสื้อ
กระต่าย
กระต่าย แมว
หมา
หมาเอาของใคร
จะออมเงินใส่กระปุกช้างเก็บเงินทุกวันเจ้ากระปุกช้างก็อ้วนดีแต่ถ้าฟุ่มเฟือยเจ้ากระปุกช้างคงผอมโซ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีออมออมเงินอย่าใช้
อ่ะให้ทำอะไรคะให้นักเรียนทำอะไร ออมเงินอ่ะในเพลงเขาเอาเงินใส่อะไร กระปุกอะไรกระปุกออมสินของช้างนะคะเขาบอกว่าถ้าเราขยันออมเงินหยอดเงินใส่กระปุกออมสินทุกวันทุกวันใส่กระปุกช้างทุกวันช้างมันก็เป็นไง ก็จะอ้วนก็จะอิ่มหนำสำราญไปด้วยเงินที่เราหยอดไปแต่ช้างเอาเงินไปใช้ได้ไหม ไม่ได้ใครจะไปใช้ได้คะ เจ้าของใครเป็นเจ้าของสมมติครูหยอดใครเป็นเจ้าของ ถ้านักเรียนกลับไปหยอดที่บ้านนักเรียนหยอดใครเป็นเจ้าของกระปุกออมสินก็เด็กนะเรียนค่ะนะคะ ทีนี้ถามต่อว่าถ้าหากว่า ถามต่อว่าแล้วถ้ากระปุกออมสินของนักเรียนตั้งอยู่เฉยๆกลับไปนักเรียนไม่เคยหยอดเลยไม่เคยเอาเงินใส่เข้าไปให้มันกินเลยกระปุกช้างของนักเรียนจะเป็นยังไง ผอมโซปากแห้งใช่ไหมคะเพราะไม่เคยได้กินเงินจากนักเรียนเลยมันก็จะบอกว่าอุ้ยเด็กคนนี้จนจังเด็กคนนี้จนจังนักเรียนอยากรวยไหมคะ อยากรวยไหมคะ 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 อยากฉะนั้นนักเรียนมีกระปุกออมสินแล้วนักเรียนต้องทำยังไงกับมัน ต้องทำยังไง หยอดเงินเล่าเงินที่ไหนจะหยอด เอาเงินที่มาจากโรงเรียนแล้วเราต้อง เหลือ เก็บเอาไว้แล้วเอาไปทำอะไร แล้วเอาไปหยอดกระปุกออมสินกระปุกของนักเรียนก็จะเป็นไงยิ้มเป็นไง ยิ้มหน้าบานเลยแต่ถ้าวันไหนนักเรียนกินขนมหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเงินไปหยอดเลย1 บาทหยอดได้ไหม1 บาทหยอดได้ไหม ทำไมไม่ได้ล่ะคะ1 บาทได้ไหม1 บาทหยอดได้ไหม2 บาทหยอดได้ไหม5 บาทหยอดได้ไหม10 บาทหยอดได้ไหม มีสุนัขนำทางเพราะเขาเป็นคน
ตาบอด ตาบอด
อีกรอบสิ เนี่ยถ้านักเรียนเล่นโทรศัพท์เยอะนักเรียนก็จะกลายเป็นคนตาบอดตาเสียแบบนี้นะคะใครที่ชอบเล่นโทรศัพท์เยอะๆนะ
ไม่ชอบเล่นโทรศัพท์
ต่อไป อันนี้เดินไม่ระวัง เดินไม่ระวัง มีแผลอยู่ที่ไหน สะกดคำว่า วันไป ขาเสียนะคะเดินไม่ระวัง ไปนะ ไป เดี๋ยวมองที่หูโดนนะ อันนี้ ทอ ลอ เอีย สะกดค่ะ ไปนัวเนีย สีส้มได้ก่อนค่ะ สีส้มได้ สีส้มสีแดงนะ ค่ะ 2-1แล้วนะ 2-1คู่ต่อไปค่ะผู้ชายค่ะ มา ไปข้างหลังค่ะ ค่ะ มองไป นะคะ คำว่า คำว่าฮาเฮีย ฮาเฮีย สะกดค่ะ ฮาเฮียนะคะไป สีเหลืองได้ก่อน สีเหลืองได้ ไปหาค่ะปีมะเมีย อ่ะใครได้ก่อน ค่ะสีเหลืองได้เท่าไหร่แล้ว ค่ะได้ อีอยู่ข้างบนและอะไรอยู่ข้างหลัง ยอยักษ์อยู่ข้าง รวมด้วยสระ สระ หัวเข่า อยู่ตรงไหน อยู่ข้าง อยู่ข้าง มาตาม เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมด้วยสระเอีย ตรงนี้เขียนชื่อเสร็จแล้วเอาคำที่อยู่ข้างบนมันเป็นคำที่เป็นสระ สระ เอียไปเติมลงไปในรูปภาพนะคะ
อาตา
อืม
สอเอียเสียตาเสีย
อืม อ่ะต่อไป
หอโอหมอ วัวหัว
อืม
สอเอียเสีย
อืม
หัวเสีย
อืมต่อไป
มอแอแม่แม่ไม่เอกแม่
อืม
บอ แอเบ
สระอะไร
อี เอีย ละเอีย
อ่า
ปอเอียเปีย
ปอปลาเหรอ
บอเอียเบีย
เบียร์ไหม
เอก
เบียร์ไหม
โทเบีย
อ่า
แม่เบีย
อืม
นอ
สระ
นออัวนัว
อืม
นอเอียเนียนัวเนีย
อืม อืม
ขออัวผัว
อืม
มอเอียเมีย
อืม
ผัวเมีย
อืม
งออัวงัว
อืม
งอเอียเนียงัวเนีย
อ่ะเก่งมาก